แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับ Wanted Channel นะครับ ก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะโหวันนี้มาเจอค่าพลังทีม 3,228 เลยนะครับเราก็มาในแผน 4-2-2-2 นะครับ ใน ระบบ Quick Counter นะครับ โอ้หน้าเป้าเอ็มบัปเป้มิฟินนะฮะ ก็มีเอนดริกนะครับ เป็นตัวสำรองอยู่ คู่แข่งมาในแผน 4-1-2-3 โอ้โห แกเรตเบล อาซา และลูมินิเก้นะครับ หน้าแผงหน้า3คนนะ แต่ละตัวนี้เด็ดๆทั้งนั้นนะครับ เอาเรื่องสำรองก็ โอ้ จะน่าจะเต็มนะ มาเพียบเลย ไปลุยนะฮะ เจอทีมตึงตลอดนะครับ เสื้อขาวครับ ทีมชาติอังกฤษ เอนดริก นะ ค่อยๆต่อบอลไปนะครับ แทงมาโคพาเมอร์ครับ แทงตัดหลังมาที่โมซาร่า ซาร่าแล้วปาดเข้าใน แล้ว โอ้โห เอนดริกไม่ถึงนะ เข้าช้าช้าไปหน่อยนะครับ แล้วเป็นเกมสวนกลับของคู่แข่ง พยายามจะแทงทะลุช่องมานะครับ ก็ยังไม่ผ่าน วันทู โอเดกาด กวาเดีโอล่า แล้ววันทู แล้วทำชิ่งมาที่โคพาเมอร์ เรียบร้อย 1-0 นะฮะ โอ้โห ทำชิ่งกันสวยงามจัด วันทู ปุ๊บ ปุ๊บ สามเหลี่ยมเลยนะ หลุด แล้วโค้งๆเนี่ยครับ ไว้ใจได้นะครับ ลูกปั่นโค้งของโคพาเมอร์ เป็นบอลเต้นะครับ ขึ้นนำไปก่อน คู่แข่ง เอ๊ะ ยังไงครับ รอเขียนลูกเริ่มนะฮะ เขาให้ลูมิเก้อยู่ที่บอล เราต้องเล่นเกมรับดีๆนะ เอา แล้วจังหวะนี้ยังไง เอา เขากลับมาหรือยัง แทงกลับมาที่โมซาร่าครับ โมซาร่าลองอาศัยจังหวะฉาบฉวยก็ยิงไม่เข้านะครับ ติดเซฟ โอ้โห เสียดายนะ ถ้าฉาบฉวยได้นำอีกสักลูกหนึ่งนี้กำลังดีเลย บรรยากาศอยู่ที่บอลนะฮะ เล่นสั้นครับตามสูตร บรรยากาศมา วินิซิอุส กาชาก แล้วหยอด มาได้โคของโมซาร่าแต่ไม่ตรงกรอบ โอ้โห เสียดาย สูตรนี้มันใช้ไม่ค่อยได้ผลนะทุกคนนะ เมื่อก่อนนะใช้ได้บ่อยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับ แล้วได้โขกสู้ลูมินิเก้นะครับ โอเค วินิซิอุสครับ รอเพื่อนเติมมาที่เอเดกาด เอเดกาด แทง โอ้โห อ่ะแต่ยังดักได้นะครับ ประธานเดลิกส่งมา เดวี่ มาที่วินิซิอุสพาเมอร์เห็นช่องแทงมาแล้วโอ้โหนิดเดียว ติดคอรี่เอาบ้านนิดเดียวนะครับโคพาเมอร์วิ่งมาช่วยประคองนะครับโอเคอาคิมี่ดักได้ จะมาโคพาเมอร์ แล้ว มาที่เอ็ดดิก 1-2 โคพาเมอร์โอ้โห โดนฟันไดบีบไวนะฮะ โชคดีที่ยังได้ฟาวล์ นักเตะเขาบีบไวมากเลยนะเมื่อสักครู่ เอเดกาดอยู่ที่บอลนะฮะ มาเดลิก มาที่พาเมอร์ครับมาที่เอเดกาดเอนดิกยกโอ้โหนิดเดียว วิ่งมาตามนัดแล้วนะแต่ว่ายกไม่ผ่านครับแกเรตเบลยังไงกระชากหนีไหมแกเรตเบล 1-2 อยู่นะครับเมสซี่มาที่แกเรตเบล เบลแต่ยาวไปนิดนึงนะ แทงมาที่วินิซิอุสจูเนียร์ วินิซิอุสมาที่เอเดกาดมาที่เอนดิก 1-2 พาเมอร์แทงทะลุช่องมาที่ซาร่าแล้วปาดมาลูกนี้โอ้โหเสียดาย ดีอาร์ตเคลียร์ไปเลยนะฮะ ประกบตัวอย่างดีอ่ะลูเบนดีอาร์ตอ่ะ นะครับพาเมอร์ครับ เอเดกาดเปิดมาลูกนี้โอ้โหโคพาเมอร์ครับ 2-0 ทันทีเลยนะโอ้โห ขึ้นโขกได้เฉยวะ เต็มเต็มเลยนะ เรียบร้อยครับ2-0นะ Wanted ขึ้นนำ ลูมินิเก้อยู่ที่บอลครับ ที่บุสเกต อ้าวแล้วเขาหยอดมาลูกนี้โอ้โหเกือบหลุดนะฮะ แล้วเขาแทงก็ยังไม่ผ่านลูดิเกอร์นะ มาที่ฮาคิมี่ โอ้โหโดนเข้าบอล จ่ายมา ซาร่ามาที่พาเมอร์แทง กวาดิโอล่าครับ ออกมาที่เอริกาฝากมาที่วินิซิอุส 1-2 เอนดิกคืนมาที่พาเมอร์แล้วแทงต่อลูกนี้ซาร่าพยายามกระชากครับหาช่องว่างหาพื้นที่ ซาร่าแทงต่อมาที่ฮาคิมี่ลองคอร์สโค้งโค้งโอ้โห เอริกาเอาได้บอลนะครับแล้วกวาดิโอล่าหยอดมาลูกนี้เอ้า ไปจ่ายให้เอนดิกเฉยผมเล็ง ผมหยอดไปให้วินิซิอุสนะโอ้โหเสียดายจัด กำลังบุกเลยนะ อีเก้กาซิยาสครับ เตะเปิดขึ้นมา ได้มงสู้กันนะครับทำลายจังหวะไปได้เอเดกาดได้บอล เอเดกาดครับหาเพื่อนหาเพื่อนแทงมาที่โคพาเมอร์แทงโอ้โห เอาบ้ายแล้วนะครับ ประกบดีมากฮาคิมี่เอาหลุดมาแล้วลูกนี้เอาเขารีบเบิ้ลนะ มาที่เอเดกาด ฝากกวาดิโอล่า 1-2 เอเดกาดฝากมาที่ซาร่าแทงมาสวยงามแล้วพาเมอร์พลิกพลิกโอ้โหไม่ได้นะ ลูเบเดอาร์นี่แข็งแรงมากลูดิเกอร์วิ่งประคองนะครับประคองโอเคดักได้นะตรงกลางว่างมาที่กวาเดโอ ล่า
There will be 3 minutes added time.
แทง ต่อมาที่โคพาเมอร์ 1-2 แล้วแทงต่อแล้วแทงต่อโอ้โหแต่น่าจะล้ำนะครับทุกคน เสียดายจัดเลย ล้ำเยอะเลยนะ <coughs> กองหลังคู่แข่งเริ่มเล่นเข้าขากันนะครับจับจังหวะได้นะดักบอลเราได้ตลอดเลยครับเอ้าแล้วจังหวะนี้ยังไงโอ้โหนิดเดียว ไม่ได้นะครับ แล้วเขาสวนมาอาซาจ่ายติดมาท้ายเดนลีกนะครับก็จบครึ่งเวลาแรกไปด้วยสกอร์2-1นะฮะ ถือว่าน่าพอใจกันเลยทีเดียวนะเกมก็เราก็เป็นฝ่าย ครองบอลได้มากกว่านะฮะ
Hello everybody, and a quick announcement now.
นี่
We would like to ask you all to kindly stay seated during the match.
ไปอองตวนกรีซมันนะฮะ
Thank you for your cooperation.
ก็มีโซฮึงมินนะ โซฮึงมินมี super sub นะครับก็เลยจะเปลี่ยนลง ที่เหลือก็จะเป็นกองกลางนะครับที่น่าสนใจ ลูก้าโมดิชนะฮะแทน มาตินเอเดกาดไปลุยต่อนะครับครึ่งหลัง
Substitution for England, number 20, Mohamed Salah.
ลงมาก่อนนะครับดักลูกเขี่ยนะครับเดี๋ยวเขาจะหยอดเหมือนเดิมหรือเปล่าเอาแล้ว
Number 10, Vinicius Junior.
มงสู้ไปได้นะครับ
Number 22,
มาโซฮมินมาที่โม
Odegaard.
ดิชแทงโอ้โหแทงแบบนี้
Coming on the field, number 6, Griezmann. Number 13,
แล้วเขาปาดมาลูกนี้ยังโชคดีที่ลูดิเกอร์ลงมาช่วยไปนะ
Son Heung-min. Number 15,
จังหวะเดียว
Modric.
พาเมอร์คืน ฮาคิมี่โอ้โหไม่ได้กดแทงบอลนะ แล้วมาแล้วครับอาซาโอ้โห ไม่เลี้ยงกินตัวนะ กดเปิดเลยนะครับเมื่อสักครู่ ลูกเตะมุมนะครับบังคับตัวสูงๆครับคอยดักมงแล้วลูดิเกอร์ช่วยไปได้นะครับเอาเราจะเป็นเกมสวนหรือเปล่า เอนริกแทงบอลลูกนี้สวยงามแล้วโมดิกดูการจ่ายบอลของโมดิกแบบนี้พอดีไหมพอดีมาที่โคพาเมอร์โอ้โห ยิงไม่คมนะครับผมหักเข้าเสา2เลยโอ้โห จังหวะนั้นมันต้องกดแล้วนะ แต่โมดิจ่ายดีนะเมื่อสักครู่ถือว่าแก้ตัวได้ แล้วมงสู้ไม่ได้นะครับเดลิกแต่ได้ทำลายจังหวะ ประคองพอนะให้เขาเลี้ยงมาเอ้ยแล้วจ่ายตัดหลังมาสวยจัดโอ้โหดีนะ โชคดีที่ล้ำหน้านะครับ โอ้โหจ่ายตัดสวยสวยเกิน DKR ครับอยู่ที่บอล เหนียวนะทุกคน DKR เห็นเพื่อน ในช่องเขาก็บอกว่าเขาใช้ตัวตัน99นะ DKR เขาบอกว่าชอบเหมือนกันเหนียวนะครับ แต่ผมไม่มี
The attendance for this match was 70,987.
<laughs> โหเอาละครับจังหวะนี้แกเรตเบลทำไงแล้วแทงมาก็ยังไม่ผ่านกวาดิโอล่านะครับ ลูก้าโมดริชแทง โอ้โห จะกาวี่มาดักได้ประคองนะฮากิมี่ประคองได้ไหมได้ไหมได้ไหมแล้วจะปั่นไม่ผ่านนะครับ ลูดิเกอร์ประคองไว้พอโห วิ่งมาชนบอลออก เอ้า แล้วจังหวะนี้ยังไง วันทูสวยงาม เอนดิก วันทู อุ้ย โอ้โห โดนดัน โอ้โห โดนตัดว่ะ เอ้ย แล้วโดนไหมเนี่ย แล้วปาดมา ยิงลูกนี้เรียบร้อยทันทีเลยนะครับ เกมสวนแบบจ่ายบอลแม่นจัดแกเรตเบล ดู แล้วปาดมาแบบพอดีเป๊ะ ดูมินิเก้ โอ้โห มีความเร็ว อย่างคมนะฮะ ไล่ขึ้นมา1ลูกนะครับ กดดันทันที <laughs> นำอยู่แค่ลูกเดียว วันทู แล้วแทงต่อมาที่กรีซมัน โอ้โห ล้ำหน้า โอ้โห ล้ำไปช่วงตัวหนึ่งนะฮะ อองตวนกรีซมัน ยกมาลูกนี้ มงสู้ไม่ได้นะ เอาแล้วข้างล่างว่าง จิบหายแล้วลงมาก่อนประคอง เดลิก เดลิก เอ้า เขาจ่ายช้านะ จ่ายยัดกลาง <coughs> เฮ้ย ตรงกลาง โอเค โมดิตดักได้นะครับ เอนดิก มาที่กรีซมัน แทง โคพาเมอร์ โคพาเมอร์ วันทู ฮาคิมี่ แล้วตรงกลางว่าง กรีซมันปาดเข้ามา โอ้โห จ่ายบอลแบบนี้ เสียดายจัด ลงมาประคองเกมรับกันนะครับ ฮาคิมี่ก็อยู่ข้างบน มาดิ แทงมาที่ดูมินิเก้ แล้วปาดมา แล้วยิงยังติดบล็อกเดลิก โอ้โห เมื่อสักครู่นี้ โดนโยกหลบนะครับ ฟึบ โอ้โห เดลิกยังตามมาบล็อกไว้ได้นะ ไม่งั้นเรียบร้อย อาโนอยู่ที่บอลนะฮะ เปิดมาลูกนี้เดวี่สกัดไว้ได้ แล้วเก็บแถว2ได้ กาวี่ กาวี่ยังไง วันทู ฟานได เมสซี่ยังไง แทงมายังไง อู้ ล้ำหน้านะฮะ โอ้โห ขา ยืนล้ำมาหน่อยนะฮะ เน้นชัวร์ เน้นชัวร์ นี่ครับ เตะขึ้นมา เฮ้ย ถึงเปล่า โอ้โห แล้วเป็นเกมสวนทันที แกเรตเบลอีกแล้ว แล้วปาดไหมเนี่ย ปาดยังติดเดลิกนะครับ ดักไว้ดิ มาทาเดลิก เดลิกครับ จ่ายง่ายๆ ไม่ผ่านอีกแล้ว แล้วมาที่คาวไฮลูมินิเก้ ได้ ยิง โอ้โห ติดเซฟเดกา เป็นไง โอ้โห เราไปเล่นยากนะครับ เสียบอลง่าย แล้วยิง โอ้โห ติดเซฟนะครับ แล้วยิงซ้ำอีกทีหนึ่งก็ไม่เข้าเนาะ โอ้โห รอดมาได้นะ โอ้โห เสียวจัด ได้ลุ้นนะครับ เดกาครับ จ่ายมาที่รูดิเกอร์นะฮะ ออกมา ฮาชิมี่ เอ้า แล้วทำบอลเสียนะครับ รูดิเกอร์ประคอง
There will be 5 minutes added time.
ประคอง เขาไม่เปิดครับเอาบ้าคอส มาลูกนี้ได้โขกแต่ยังติดเซฟเดกาอีก เป็นไง ของแท้นะครับ ของจริงเลย เดกา โมดิต แทงมา พาเมอร์ โอ้โห โดนกดดันหนักนะฮะ <coughs> เอาดักไว้ได้ครับฮาคิมี่จ่ายออกมา มาที่กินมันวันทูโคพาเมอร์แทงต่อโอ้โห โอเคยังรอดตัวไปได้นะครับ Man of the Match นะครับโคพาเมอร์ยิงไป2ลูกนะโอ้โห เรียบร้อย เกือบโดนนะได้เดกอาช่วยเซฟไว้หลายจังหวะนะครับเมื่อสักครู่ <sighs> โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ